ทายาทพันล้านโพสต์หวานครบรอบแต่งงานพระเอก พร้อมประกาศปิดอู่ อีกหนึ่งคู่รักที่สร้างครอบครัวอบอุ่นมาด้วยกันนานหลายปีระหว่างบุ้งใบหยก และเวฟสาริน หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา 6 ปี ลูกน้อยอีก 2 คน นับว่าเป็นโมเมนต์ที่แฮปปี้สุดๆ ในวันนี้ 12 พฤศจิกายน ก็เป็นวันครบรอบแต่งงาน 6 ปีของทั้งคู่ และสาวบุ้งก็ได้ประกาศปิดอู่แล้ว โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์หวานๆ พร้อมข้อความบอกว่า Happy Anniversary 6 ปีแล้วจ้า กว่าจะผ่านไปแต่ละปีตีกันร้อยรอบ 6 ปีผ่านไปเข้าใจกันมากขึ้น สามารถทะเลาะกันได้โดยไม่ต้องพูดกัน ใช้สายตาทะเลาะกันบางที และสามารถตีกันได้เองโดยไม่ต้องพูดกัน 6 ปีนี้ผ่านอะไรมาเยอะ รักกันมากขึ้น หวานกันน้อยลง อยู่กับความจริง ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของทั้งสองคน ปีนี้สนุกมากขึ้น มีบุ้งน้อย เวฟน้อยมาครบ2คนแล้ว ขอประกาศปิดอู่ละจ้า และที่สำคัญขอขอบพระคุณ @mark_parin และ @kimmy_kimberly ที่จัดงานวันนี้ทำให้เราสองคนมีที่ฉลองแล้ว